วัสดีนะคะทุกคนเนาะช่อง herbdy Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็จะมาแบบว่าไม่ได้แบบว่าแต่งหน้าให้ดูนะ วันนี้จะมารีวิวพาเลตตัวนี้เลยนะคะ นี่เลยเนาะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวให้ดูสีใกล้ๆก่อนนะคะ นี่อ่ะดูสีค่ะ นี่คือใช้งานจริงเนาะคุณทดลองใช้มาแล้วนะคะเนาะ อันนี้จะมาแบบ swatch พาเลตนี้พาเลตนี้ราคาไม่เกิน50 บาท อยู่ที่55 บาท เฮ้ย อยู่ที่50ถึง60 บาทเนาะ มาเราซื้อในราคา55 บาทนะ บางร้านก็ต่ำกว่านี้บางร้านก็แพงกว่านี้หน่อยเนาะ ไปหาดูนะใน Shopee ไม่ก็ลาซาด้านะคะเนาะ เป็นพาเลตของsivannaนะคะ9เฉดสีเนาะ เป็นเนื้อ shimmer เนาะ น่าจะเป็นเนื้อครีมนะคะเนาะ เพราะว่า เนื้อตัวนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่า เดี๋ยวจะมาทดสอบนะว่าเนื้อครีมมันจะไม่ค่อยเหมาะกับการที่เราจะใช้แปรงนะ ไม่เชื่อดูนะอะ ก็ถูแบบนี้เลยนะ ถูแบบนี้เลยนะ จุกสูบจุกๆนะคะ นี่ให้ดู เห็นว่าสีมันจะอ่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราลอง swatch สีแรกให้ดูก่อนเลยนะคะ สีนี้นะ อันนี้เป็นสีออกแบบว่ามุกมุกขาวๆนิดนึงนะคะเนาะอะเนื้อเขาจะมีความนุ่มๆนะ โอ้โหกล้องไปแล้วค่ะทุกคน โอ้โหแต่ละกล้อง ดูสีค่ะทุกคน เป็นขาวปะมันเป็นสีออกแบบมุกๆนะคะ สีนี้ไม่เกี่ยวเนาะ อันนี้สีแบบมุกๆแบบว่า เอาไว้ให้ไรหัวตาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอะ มาสีที่สองกันนะคะ ทุกคนเนาะ สีที่สองเราขอใช้นิ้วเดิมแล้วแต่เราขอเช็ดก่อนนะอะเช็ดแล้วนะทุกคน สีที่สองเป็นสีนี้เลยนะ อันนี้เป็นสีออกแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบว่าทองทองเงินเงินหน่อยๆนะคะ ทุกคนนะ ออกชมพูนิดๆนะ ให้ดูก่อนนะคะ ทุกคนอ่ะ โอ้โห ทุกคน สีคือแบบบุบวิบ shimmer แบบบุบวับมากนะคะ ทุกคนเนาะ แบบว่าแบบสีแบบไอ้นี่สุดๆอะทุกคนแบบ สีเนื้อแน่นมาก สีเนื้อแน่นสุดๆอ่ะสีที่สามสีส้มสีส้มนะคะ เนื้อเวลาเนื้อสัมผัสมันจะแบบนุ่มๆนะคะ แบบเนื้อครีมๆเลยเนาะอ่ะ มาสีที่สามกันนะคะอ่ะตรงนี้นะ จืด โอ้โห ทุกคน สีเนื้อแน่นมาก แล้วมันจะมีแบบบุ๊บปั๊บบุ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บบุ๊บบุ๊บแต่ว่าอันนี้คือแบบบุ๊บสุดบุ๊บสุด สีที่สามเป็นสีออกทองทองเหลืองๆนะ สีนี้นะทุกคน มาเลยเนาะ เนื้อมันนุ่มมากอะทุกคนแล้วแบบดีจริงอะโอ้โหทุกคน สีนี้ตายได้เลยอะ สีเอาแบบทองทองหน่อยนะคะ ทุกคนเนาะแบบว่า เนื้อ shimmer ค่อนข้างใหญ่นะ อันนี้นะ ส่วนว่าสีส้มอ่ะเนื้อ shimmer จะค่อนข้างเล็กนิดหนึ่งเนาะ ต่อไปสีแดงๆเลยนะ อุ้ยอันนี้เละแล้วทุกคน เอาใหม่สีแดงๆเลยนะ ทุกคนสีนี้เลยนะ สีตรงกลางแล้วนะ สีที่ห้านะคะ ทุกคน มาเลย โอ้โห สีนี้แบบ สีชัดมาก สีชัดสุดๆอ่ะ แบบสีดีๆปะมันจะมาลองแต่งด้วยพาเลตนี้กันเลยนะคะเนาะ อ่ะ สีที่หกเลยไม่ช้านะคะ นี่เอาแบบม่วงๆอ่ะ สีกะปิกะปินิดนึงนะ อ่ะ ตรงนี้เลยนะ ปุ๊บ โอ้โห สีเนื้อแน่นทุกสีอะทุกคน เนื้อแน่นมาก แต่ว่าสีแรกค่อนข้างที่จะนิดนึงเนาะ อ่ะ อันนี้เลยสีออกชมพูอ่อนๆนะ ชมพูอ่อนๆมุกๆหน่อยๆนะคะเนาะ ตรงนี้เลยนะตืด อันนี้สีออกแบบอ่อนๆนะเนาะ อ่อนมาก สีอ่อนมากทุกคนสีนี้คือสีไม่ค่อยแบบว่าสีไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เนาะ หรือมันเป็นสีโทนอยู่แล้วมันออกแบบชมพูอ่อนๆขาวๆนิดนึงนะคะเนาะมานี้เลยเนาะอ่ะ อันนี้ออกแบบว่าออกสีแบบ เรียกว่าอะไรอะ สีแสดๆนิดนึงนะตืดโอ้โหอันนี้ได้อยู่นะได้อยู่นะทุกคนเห็นปะ ให้ดูเลย ขอใช้นี่ก่อนนะคะทุกคนจะสีมันจะผสมกันเนาะ โอเคสีสุดท้ายออกสีชมพูออกพีชๆหน่อยๆนะ สีว่าสีนี้ค่อนข้างสวยอยู่นะคะทุกคนมาเลยเนาะตรงไหนดี เต็มละไม้แขน อ่ะ โอ้โห สีนี้สวยมากทุกคน สีสวยมากอ่ะ เห็นปะอันนี้สวอตครบหมดทุกสีเลยเนาะสีที่หนึ่งตรงนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อุ้ยแต่กล้อง โอเคนะคะทุกคน ราคาไม่เกิน50 บาทเอ๊ะราคาไม่เกิน50อยู่ที่ระหว่าง50ถึง60 บาทนะคะเนาะพาเลทนี้นะถ้ามีโปรโมชั่นก็จะถือมา50 บาทหรือต่ำกว่านี้นิดหน่อยเนาะไม่เกินนี้นะคะเนาะ มาเลยนะวันนี้จะมาแต่งตากัน เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าส่วนอื่นให้ครบเหลือแต่ตาก่อนนะคะตอนนี้งานผิวใช้ไปแล้วเนาะเดี๋ยวขอไปปัดแก้มแล้วก็อันนี้นิดหน่อยนะคะเดี๋ยวกลับมาพร้อมกับใช้พาเลทนี้เลยนะค่ะนี่เลยไปเติมแก้มมาเรียบร้อยแล้วเหลือลิปกับอายแชโดว์นะคะเนาะสีแรกวันนี้จะลงแบบโทนไหนดีอะทุกคนแล้วขอใช้สีอันนี้นะสีนี้แบบไว้แบบ หัวตาก่อนแล้วกันเนาะอันนี้สีนี้จะใช้หัวตานะวันนี้ใช้ออกแบบว่าอันนี้แล้วกันโทนนี้แล้วกันนะโทนสีกะปิสีกะปิเอาไว้แบบว่าตรงนี้เลยนะตรงเปลือกตรงแบบว่าบริเวณเปลือกตาเนาะแล้วก็ใช้แบบว่าเรียกว่าอะไรนะ อะไรอะขอบตาตรงช่วงนี้นะแล้วใช้สีอันไหนดีอะสีแล้วกันเนาะอะ สีนี้เลยวันนี้ไม่มีสีเนื้อ matte เลยนะมี shimmer ล้วนๆค่ะทุกคน มาเริ่มเลยนะใช้สีกะปิก่อนเลยนะบริเวณตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมโอเคตรงนี้เลยนะขอลงก่อนเลยนะคะเนาะ โอ้โหทุกคนเห็นป้าแบบบุ๊บยับบุ๊บวับบุ๊บบิ๊บบุ๊บบุ๊บเลยนะคะเนาะ มาสีต่อไปเราก็จะลงเอาสีแดงดีกว่าเอาสีแดง สีแดงตรงกลางเลยนะคะออกกับส้มๆแสดแดงๆเลยเอาลงบริเวณไหนดีอะปลายตาดีกว่าบริเวณปลายตาตรงนี้เลยนะ โอเคแล้วไล่สีนะคะนี่เลย ประมาณนี้นะคะ มาแล้วปะ เอาบริเวณคัดเบ้าช่วงนี้เราจะใช้สี นี้แล้วกันอ่อนๆเอาสีนี้แล้วกันอ่ะอันนี้เลยนะ อ่ะอันนี้เลยลงแบบว่าลงแบบวิบวับวับก็พอเนาะไม่ต้องแบบมากเท่าไหร่นะ โห ประมาณนี้เลยเห็นปะ คือมันเริ่มเยอะเกินไปแล้วนะขอใช้แปรงปัดเพิ่มนะปัดมันแบบออกผสมให้มันเข้ากันหน่อยนะ โอ้โหทุกคน shimmer แบบว่าหนักหน่วงมากจริง shimmer หนักหน่วงมากทุกคน ประมาณนี้แล้วปะ นึกว่าแพ้กุ้งมาทุกคนอ่ะค่ะตังลงตาล่างค่ะ <laughs> ทุกคนนะเรื่องใหญ่มากเรื่องใหญ่มากทุกคนดู นี่ค่ะพังไปหนึ่งหลุมจ้าเล็บจิก <sighs> ไม่เป็นไร ใช้สตินะคะทุกคนเนาะลงตาล่างกันต่อนะ อ่ะเอาสีกะปินะคะสีกะปิบริเวณตรงนี้นะ ตืดแล้วตรงบริเวณปลายตาก็ใช้สีอันนี้เหมือนเดิมนะสีแดงๆนะคะเนาะนะคะทุกคนนี่คาดว่าโดนต่อยตามาเลยนะคะทุกคนเนาะคือแบบสีมันยังแบบมันยังไม่ค่อยไล่เท่าไหร่งั้นขอตรงสี กะปิเพิ่ม บริเวณตรงนี้นะคะอ่ะตรงกะปิเพิ่มค่ะ ในกล้องเห็นไหมอ่ะ เห็นปะหรือไม่ใช่แบบกะปินิดนึง โอเคอย่าขอไปแต่งตาข้างนึงก่อนนะคะเนาะ กลับมาแล้วนะคะเหลือเติมลิปขอไปเติมลิปสติกก่อน กลับมานะคะแล้วเหลือลิปสติกนะคะได้ให้ดูค่ะทุกคนซองแบบซองเยอะมาก อ่ะเราจะสุ่มแล้วนะคะทุกคนเนาะ มันสุ่มได้ไหมมันต้องสีส้มๆไหมเราต้องสีส้มๆแล้วแหละตาส้มขนาดนี้เนาะ ใช่ไหมทุกคนใช่สิมันต้องเป็นโทนเดียวกัน เราได้นะคะเราจะใช้สีนะของสิวันนานะคะเป็นเบอร์05เนาะ นี่อันนี้เราจะมาใช้แบบ อ๋อแบบเป็น blend หน่อยๆให้ดูตาชัดๆค่ะ เห็นไหม สีกล้องคือไม่เท่ากันเลย แต่ความจริงเท่ากันมากๆเลยนะ สวยมากทุกคนมาเริ่ม ทาลิปสติกก่อนสีส้มๆแบบนี้เลยนะกลับมานะคะนี่เลยส้มแบบนี้เลยแบบ ไม่ว่าจะใช้สีพีชๆมันจะได้เข้ากันนิดนึงเนาะไม่อยากจะสีส้มไปเลย ไม่ได้ครับวันนี้ก็แบบว่ามารีวิวอันนี้มันก็มีหลายเบอร์อยู่นะนี่เป็นเบอร์01นะคะไปลองไปหาซื้อดูมีหลายเบอร์อยู่นะ ก็ไปปันลุกประมาณนี้เลยนะ ไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ Herbie Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะคะเนาะอย่าลืมกดให้ถึง50 subscribe ด้วยค่ะด้วยนะคะทุกคนเนาะตอนนี้46 sub แล้วถ้าครบ50 subscribe แล้วจะมาแจกของรางวัลกันนะคะทุกคน กดให้ถึง50 subscribe กันเลยนะคะขอบคุณนะคะที่รับชมตอนนี้นะคะเนาะตอนนั้นแบบคลิปต่อไปใครอยากให้ทำ Q&A นะคะเนาะพิมพ์เลยพิมพ์คำถามไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะเนาะเราจะรวบรวมคำถามไว้ทำรวบรวมไว้ทำคลิปวิดีโอ Q&A นะคะเนาะ ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะขอบคุณนะคะทุกคนนะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ